อ่าสายของพระนฤชิตอ่าเข้ามาแล้วนะคะนมัสการค่ะ
เจริญพรคุณโยมอาจารย์ทั้งสอง
ครับ
ค่ะ
นะ
อาจารย์ครับเชิญเลยครับ
ก็พอดีพอดีว่ามีการระบาดของเชื้อโอไมครอนก็ดีที่ในอำเภอกุฉินารายณ์ก็มีพร้อมพอดีก็คณะของอาตมาก็คือเป็นคณะพระสงฆ์ที่ดูแลทางด้านสุขสุขภาวะของคณะสงฆ์ด้วยกันนะนะ
โอเคครับท่าน
ค่ะ
คล้ายๆอสมแหละเขาเรียกอสพ
อ๋อค่ะค่ะ
อสพ อสมพระอสมพระ
ใช่ใช่ สมัครอาสาสมัครสาธารณสุขของสุขภาวะของพระสงฆ์นะ
ครับผม ใช่ครับท่าน
ค่ะ
ก็พอดี
ครับ
ประสานกับทาง คณะของสาธารณสุขจังหวัดก็คือว่าจะมีมาบริการฉีดวัคซีนเข็มที่สามให้กับคณะพระที่นับตั้งแต่เดือน
ค่ะ
ตั้งแต่สามสิบพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะที่รับเข็มสองมาแล้ว
ค่ะ ค่ะฉีดฉีดที่ไหนคะ
นะ ก็ อำเภอตำบลเหล่าไฮงามนะหมู่ที่หนึ่ง
ค่ะ
นะ หมู่ที่หนึ่งตำบลเหล่าไฮงามอำเภอกุฉินารายณ์
ค่ะ
นะ อ่าก็คือพระบริเวณใกล้เคียงกันนะทั้งตำบลเหล่าไฮงามจุมจัง
ค่ะ
สมสะอาดกุดว่าอย่างนี้นะที่ใกล้ๆใกล้เคียงประมาณสามสี่ตำบลโซนนั้นทั้งหมดกับกับที่มนต์อารัตนา
อืม ค่ะ ค่ะอ่ะอันนี้ อันนี้เป็นเข็มเข็มสามหรือเปล่าคะ
เข็มสามเจริญพร
เข็มสามเป็นเป็นเอ่อวัคซีนอะไรคะ
ครับ
ทั้งไฟเซอร์และก็แอสตราเซเนกา
ไฟเซอร์กับแอสตรา ค่ะ
ใช่ใช่คือซุ้มอ่าคมอ่าเพราะส่วนใหญ่คณะสงฆ์กุฉินารายณ์เนี่ยเขาจะรับเป็นเข็มไขว้ทั้งนั้นนะฮะเจริญพร
ครับ
อืม
ครับท่าน
ค่ะ
อ่าใช่
เอ่อหมู่หมู่หนึ่งที่ว่านี่สถานที่ฉีดตรงไหนคะ
ใช่ใช่เพราะว่า
ฉีดที่วัดนะครับอาจารย์ที่ไหนฮะอาจารย์
อ่า อ่าไม่ใช่ฮะเป็นศาลากลางหมู่บ้านนะ
ศาลาประชาคมหมู่บ้าน
อ่า ใช่ใช่หมู่บ้านที่หนึ่ง
อ่าศาลาประชาคมหมู่บ้านหมู่ที่หนึ่งนะครับโอเคครับ
ใช่ ในในพื้นที่ในพื้นที่เพิ่นเอิ้นว่าศาลาหนองโคงสร้างเพิ่นเองสิ
อ๋อศาลาหนองคงสร้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หนองโคงช้างอ่านั่นแหละเขาจะรู้จักกัน ก็พอดีวันนี้ก็มีติดเพิ่มห้าสิบห้าคนในจังหวัด
อ๋ออ๋อ
ครับ
นะ
ค่ะค่ะที่กาฬสินธุ์นะคะ
ห้าสิบห้าคนก็